ใครที่อยากได้เงินไปหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ใครที่มีปัญหาการเงินติดขัด เรามีสินเชื่อมารีวิว เหมาะกับพนักงานประจำที่มีรายได้เริ่มต้น 15,000 บาท ขอแค่ท่านเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สามารถกู้สินเชื่อตัวนี้ได้ สามารถสมัครทางออนไลน์ สะดวกติดต่อกลับเร็ว ไม่ยุ่งยาก แต่ต้องระวังมิจฉาชีพ ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะสมัครทุกครั้ง จะเป็นสินเชื่ออะไรที่จะนำมารีวิวในวันนี้ไปรับชมกัน คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทั้งเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินและก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้มี 1 สินเชื่อที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือสินเชื่อ
บัตรกดเงินสด Speedy Cash สมัครได้ผ่านแอปหรือ SCB Easy App เป็นสินเชื่อประเภทเงินสดพร้อมใช้ 24 ชั่วโมงฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องนะครับ ต่อยอดอนาคตจบได้ในบัตรเดียวนะครับ จุดเด่นของบัตรกดเงินสด Speedy Cash นะครับ เพียงสมัครก็รับประโยชน์โดนใจดังต่อไปนี้นะครับ สมัครง่ายผ่าน SCB Easy App นะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกัน ไม่ใช้วงเงินไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีนะครับ กดเงินโอนเงินเข้าบัญชีก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ จ่ายคืนยืดหยุ่นได้นะครับ เลือกแผนผ่อนนานสูงสุด 36 เดือน วงเงินสูงสุด 500,000 บาทนะครับ หรือไม่เกิน 3.5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ ผ่อนสินค้า 0% นานสูงสุด 36 เดือนนะครับ เฉพาะร้านค้าและสินค้าที่ร่วมรายการนะครับ กดเงินใช้สะดวกนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากได้ด้วยตนเองนะครับ กดสะดวกในมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ขั้นตอนการสมัครบัตรกดเงินสดผ่านแอปนะครับ 1นะครับเข้าสู่แอปนะครับแล้วเลือกเมนูบัตรกดเงินสดนะครับและกดสมัครตอนนี้เลยนะครับ2นะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวและรายได้ และทำการยืนยันตัวตนผ่าน SCB Easy App นะครับหรือแอปไทย ID นะครับ3นะครับกลับเข้าสู่แอปนะครับกรอกข้อมูลต่อให้ครบถ้วนนะครับ4นะครับตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก่อนกดยืนยันนะครับ5นะครับสมัครบัตรกดเงินสดสำเร็จนะครับตรวจสอบสถานะการสมัครได้ใน 24 ชั่วโมงหลังจากการสมัครเสร็จสิ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใช้สตังค์อย่างมีสตินะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนี้และภาระเพิ่มขึ้นได้นะครับ และระวังพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับ กู้แต่ละครั้งต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ